เรื่องจริงของผู้ที่สูบบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้านานกว่า ยี่สิบห้า ปี เก้า อันตรายของนิโคตินที่มีอยู่ในบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้า หนึ่ง ทำให้หัวใจทำงานหนักมากขึ้น สอง ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ สาม ทำให้ความดันโลหิตสูง สี่ ทำให้ไขมันเลวเพิ่มขึ้นและไขมันดีลดลง ห้า ทำให้แผลผิวหนังหายช้ากว่าปกติ หก ทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อน เจ็ด เป็นตัวกระตุ้นให้เนื้อมะเร็งขยายตัวเร็วขึ้น แปด ทำให้มีผลเสียต่อทารกในครรภ์ เก้า เป็นสารที่มีอำนาจเสพติดรุนแรงเหมือนกับการเสพติดเฮโรอีนหรือโคเคน และยังมีสารพิษอื่นๆในบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าอีกมากมาย เช่น แอมโมเนียทำให้แสบตาแสบจมูกและไอ ไซยาไนด์ทำให้ถุงลมโป่งพอง คาร์บอนมอนอกไซด์ทำให้หลอดเลือดตีบ ฟอร์มาลีนทำให้เป็นมะเร็งปอด ถ้าผมเลิกได้ คุณก็เลิกได้ ไม่มีคำว่าสาย ถ้าใจคุณยังสู้ เลิกสูบ ลดเสี่ยง คุณทำได้